ยยานาดัสนังสมุราจารยิติยานามิติปสามิติเตโตปริเหนสมเยนะสมุกายมาโลสมุกายมโนอปันโนวิสเปโกเอวังวะเดยะ อาจารย์เมวังอัจจวจังยานาเมปสังปัสสามิตุสังมุสาวะเป็นเยตราติมานายัมปิปรายโกโหติสังวาโสยาโกยมันโตจตโรปรายการามายสังเวโกอัญญตรังวาอัญญตรังวาไปหิตวันลาปฏิปิคุสิงสังวาสังยถาปุริตถาปัจจปรายโกโหติสังวาโสจถาสมันติปุจาเมกายถาปริสุทธาฤสีมีปุจาเมกายถาปริสุทธาตยมปีปุจาเมกายถาปริสุทธาปริสุทเทธาสมันโตตัสมาตนเหวเมตังทารยามิเมโกมนาสมันโตเจรสาสังกาลิเสสาธามาอุสากาชันติ สันเจตนิกาสุกวิสติยตราโตปีนันตาสังกาลิเสโสโยปนาภิโกติโนวิปเรนเตนะจิตเตนะมัตุคาเมนะสถิงกายสังสกังสมหปัจจยหถาคาหังวาวินิคาหังวาอัญญตระสวาอัญญตระสวาอังคสะปรมัสนังสังกาลิเสโสโยปนาภิโกติโนวิปเรนเตนะจิตเตนะมัตุคามังลุสุลาหิวาจายปัสสยถาตังยุอายุวติงมีตุปัสสนิตาหิสังกาลิเสโสโยปนาภิโกติโนวิปเรนะเตนะจิต